สอนยังไงไม่ให้ลูกเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้นะคะหมออยากจะมาคุยเรื่องของวิธีการสอนลูกนะคะสอนยังไงไม่ให้ลูกเสียใจภายหลังนะคะในลูกอ่อนของเราเนี่ยค่ะแรกเกิดถึง6เดือนหมอจะแนะนำว่าเราจะยังไม่ฝึกระเบียบวินัยตอนนี้นะถ้าลูกร้องนะคะให้เราเข้าไปดูนะว่าลูกร้องเพราะอะไรให้เขาไปอุ้มไปกอดไปตอบสนองนะความต้องการของเขาเพื่อให้เขาเกิดความมั่นคงทางใจเต็มที่ใช่ไหมคะแต่มีหลายๆ ครั้งเวลาที่ลูกอาจจะเกิดทำผิดทำพลาดโดยที่ไม่รู้ตัวหรือโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอันเนี้ยคุณแม่ก็อาจจะต้องสอนเขานะบอกเขาให้เขารู้ว่าพฤติกรรมเนี้ยไม่เหมาะสมนะคะที่เราเจอได้บ่อยๆนะคะในเด็กทารกนะลูกอ่อนของเราอายุ 5-6 เดือนเนี่ยฟันกำลังจะขึ้นพอฟันกำลังจะขึ้นเป็นไงคะคันเหงือกพอคันเหงือกเนี่ยคุณแม่ให้นมไปใช่ไหมลูกกัดหัวนมจ้ะนะพอลูกกัดหัวนมคุณจะทำยังไงล่ะ คุณจะต้องแสดงให้เขารู้ค่ะว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสมนะจ๊ะลูกนะคะโดยการที่คุณจะต้องบอกลูกค่ะว่าไม่กัดค่ะลูกแม่เจ็บนะแล้วก็ยุติการให้นมทันทีนะคะเวลาพูดเนี่ยให้พูดเรียบๆนะคะหนักแน่นนะไม่ต้องโวยวายกรีดกราดอะไรมากมายให้พูดเรียบๆเลย ไม่กัดค่ะลูกแม่เจ็บ แล้วหยุดการให้นมโดยการที่เอานิ้วสอดเข้าไปในปากของลูกนะแล้วก็ค่อยๆดึงปากเขาออกจากหัวนมนะคะคุณแม่อาจจะวางเขาสักพักหนึ่งนะคะสักประมาณ1นาที2นาทีอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขา สงบแล้วก็กลับมาให้นมใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำไปสัก 2-3 รอบเนี่ยลูกก็จะเรียนรู้นะคะว่าการกัดหัวนมเนี่ยแม่ไม่โอเคนะจ๊ะ คุณแม่อาจจะหาอย่างอื่นให้เขากัดแทนก็ได้นะถ้าสังเกตว่าเขามันเคี้ยวเนี่ยอาจจะเป็นยางกัดให้เขากัดแทนนะคะอีกวัยหนึ่งนะคะเช่นวัย8เดือน9เดือนเนี่ยบางคนก็อาจจะมีการตีแม่หรือว่าดึงผมแม่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะอันนั้นก็เขาก็สำรวจเขาก็ทดสอบนะ คุณก็ตอบสนองเช่นเดียวกันค่ะด้วยพฤติกรรมที่ราบเรียบแล้วก็สงบนิ่งก็ไปจับมือลูกนะไม่ดึงค่ะลูกนะหนูเอาอันนี้ดีกว่าอาจจะหาของเล่นที่เขาจับได้ให้เขาตีๆนะพวกกุ้งกิ้งไม้ตีกลองอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาจับได้ให้เขาตีแทนนะก็ อันเนี้ยเป็นต้นวิธีการบอกเขานะในลูกอ่อนของเรานะก็มีวิธีการสอนได้โดยที่ลูกไม่เสียใจนะคะแต่ keyword ที่สำคัญหมอก็ย้อนกลับไปนะคะว่า ทุกครั้งที่ลูกร้องนะคะคุณก็ต้องตอบสนองเวลาที่ลูกมีอารมณ์ดีเวลาที่คุณมีอารมณ์ดีให้คุณกอดหอมพยักหน้ายิ้มให้เขาให้ความรักกับเขาเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยคุณจะกล้าสอนเขาแล้วลูกก็จะไม่เสียใจภายหลังด้วยเพราะเขารู้ว่าถ้าเขามีพฤติกรรมดีนะยังไงแม่ก็รักแต่พฤติกรรมนี้แม่แค่ไม่โอเคเฉยๆวันนี้นะคะหมอก็มีทิปส์3ข้อนะคะที่จะให้คุณแม่ไปปรับใช้นะคะเวลาที่ลูกมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะอันที่1นะคะ เวลาที่มีคุณภาพกับเขานะคะ เวลาที่ลูกเป็นเด็กดีนะ ให้คุณกอดหอมให้ความรักเต็มที่เพื่อให้รู้ว่าคุณแม่รักเขาเสมอนะคะ อันที่สองนะคะ บอกลูกด้วยสำเนียงน้ำเสียงที่ราบเรียบ สีหน้าที่ราบเรียบ เวลาที่ลูกมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ไม่ทำค่ะลูก ไม่กัดค่ะลูก ไม่ตีค่ะลูกนะคะ และอันที่3หาอย่างอื่นทดแทนเขานะคะ ก็คือถ้ากัดก็หายางให้กัด ถ้าตีแม่หรือดึงผมก็หาอะไรที่ตีได้ ไม้ตีกลองอะไรให้เขาตี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ วันนี้หมอป๊อปไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกนะคะ หมอป๊อปเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ